สบายดีเพื่อน,เ,อนเจอกันเป็นไงพ่ออีกแล้วเนาะเป็นไงพ่อมาส่วนกินสมกินสมมาอันน,นี้นี่นะเคลื่อนมาอีนเนี้ยแอปเปิ้ลหรือเปล่าหรืออะไรหรืออะไรหรือยังไงก็ตาหากสาวพ่อยก็ได้ซื้อมากับอีนเนี้ย ทำอาโวคาโดอะโวคาโดนะซื้อมาเสียหลยา,ายเงินจื้ๆเพื่อนเออใจเบิ่งปาดมาสิกินดินมังกีนี่แหละเฮียแต่ตแต่งโมเมนต์อันนั้นโมเมนต์ซุกหรอกมันเฮียวขมๆกินลงไปกันนะซาบควายนำมากินอะโวคาโแดแต่บามมากินใส่แบบวัน น้ำตาลมามา,มากินใส่นุ่มอย่างนี้นคือข่าวหรอกกินแบบกินดาราเนะมากินแย่านะี้ซื้อมากินเดือดแต่ว่าสื่อสูตรนี้พิดหวังพิดหวังหอ,อนว่าเยาวบวซุกมาอันนี้ก็คือรสสีเป็นสมมุันหวานบ่วสมมุติันหวานานยจ้าเปี่ยวเลยจ้ากินมันสวงขิดตานอนลูกแต่นอเนเบน กังเขื่อนเป็นตาเห็นกังเวทเป็นตาหนุกข่าว <c oughs> กังเขื่อนเคยียะเกาหมูซีบหมูก,กับมูวันเนาะเคียเพิ่นนะไปเป็นคือกันบอกรงมือเดาเด้อแบบนี้มะแจ่วเนี้ยอืมเขากันเด้อก,กับแจ่วผ <c oughs> ู้ไรผู้ไรซื้อมาลายแบบซาพอ ใส่บาสใส่พุกมาเบิดร์องตำแจวนเนีาา้ยจ้าอืมครับเบิกเบิกขั้นกรอบเนี่ยกับขาวๆมาเม,นะมืองคนนะขางกันก็จะเปิดเพ่ลวนนั้ำเขา เล็กหน่อยเขา้าจาก้อเหือดก็เปิดเพลงฝังมอนน้ำเขาสาวผ่อนมาฟังพีง่แต่บ่ามากินเรากินเบียรมาเคหาแต่บวปาติ กายเขาก็เราก็บเบียรเบื้องนออหน้าคือบ่คือนะเผื่อเผือนเน,นถ้าพูดได้ <c oughs> เพื่อนเกาแล้วมูเกาหรืว,ว่คนที่มาอยู่บ้านเดียวกันก็สาวพอยนะสีหูดีว่าสาวพอยว่กกินเรากินเบียรเมา กินอ <c oughs> ่ะเมาซามมือกินเหมือนหนึ่งเมาซามมือ <c oughs> ม้อนเป็นแนวทางร้นเป็นแนวทางซาโพย <c oughs> ได้กินกับโอ้ไปเมาละกินแบบว่าได้กินเรากินเบียนะ <c oughs> ไปนางนะมูนะมันเป็นอาการแบบอันมิ้นแบบเฮาเมาข่างแบบคือสีเบื่อนะเมันเพื่อน จะมาซาพพอร์ตก็เริ่มบอกกินก็เลยบุกไปมีมูายนอนบุกมาก,กินออกกินเบียร์ที่นักกินเบียร์ต้องเข้ามาละคุณแม่เนี่ยถ้ากินมือหนึ่งมาออตั้งสี่มือ <c oughs> เพื่อเพิ่มกับไข่พอ ทางกายของภูเขากับแอลกอฮอล์นะตะกี้จิบอยู่น้อยหนึ่งดยวเนี่ยทราพอยบริจิตได้ประมาณได้สามปีแหละที่บริจิบนะตะกี้ม,มาแบบจิบสปาย <c oughs> จิบวายน้ำข่จาอยอยู่น้อยหนึ่งแบบว่ามันมีโสหวานวนะนะแต่ว่าเป็นเบียร์เนี่ยคิว้วขื่นบล็อก ผมเบิรงคกอรัดจริตเนาะอลากกินเบียบบเเ็นนะกินมาไลายก็ผมอแอบกินเนาะตัวนึงประมาณ2ัสองสามปีก็คือเบาเนะี่ยกินเหมือนนึ่งว่าสีเหมือ สุกับผ้าบลาสมากินตำสมมากินของหวาน กะตะมวัวน้ำเขาอยู่พอเขากินได้ก็ได้มากินดาวกินเบียร์สาวพ่อยน้ำโบกินแต่ไรตะกี้ก็แอบกินน้อยนึยนงมาจากมาจักสกิบกินแบบบ้าอย่าได้โมัอย่าได้เพื่อนนะคือเดียวนี้มัวเป็นมัวเป็นเนื้อแทะนะก็คือว่า เจนยำได้กระปัวเจ๊พัวถ้าเจ้าบอกเห็นกินแต่ว่ามันกินแต่มันไม่เสือในตัวแล้วฮ่าก็สีบัวว่าเจ๊พัวชอบพ่อยกินเดื้ออาการเด้อเจ๊พัวเมาสองสามมือแล้วก็ปวดก็ซาพ่อยสิยบกินนะกือตาตุตะปป บ่อยากทรอมานตัวเองบ่อยากเบียนเหี่ยนทางกายตัวเองเพ้อเพ้อเบียนเบียนแผดมออกีกแล้วปะเนี่ยซ <c oughs> <c oughs> ักหวานสักยานเนาะเพ่อกับเจกบนะ๊กับเพอนะกระเพอก็บม่อค่อยดีไปนะเพราะว่าซักผ่อย ขาวตรงนี้แหละแต่แต่รามุกอยากยำได้ก็กินยำนะมันเป็นมุกนะใส,ส่ซีฟิลดแบบภาษาคนสวนแหละอยากยำได้ก็กินแต่ว่ามีมุกมีเน่าง มันจะเป็นโดกระเพาะมเนี้ยคำสุดท้ายหมื่อไหรกจนมามาหมอกัมั้มเพื่อนสาว่อยไปแ <c oughs> บบไปยังะหารคาเฟ่บอได้ไปไซคันเสิจะไปนอนวันสั้น้าไปเที่ยวคือคนอื่นเข้าไปไปดินพูดดินผ้าดินตาดิดน แดงทองเทียวแบบธรมรมศาสตร์เนี่ยค่ะกลับไปบวไสา,ายค่าย่าอีกนี่พยอย่นะับวาเขาคาคาไปละจะกะัดอิม่มาสามสี่หน่วยบาย,บายบายจิ้มหนาพอกันไ่เพื่อน